สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักประจำเดือน ธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาพฤษภก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ สำหรับพวกเราค่ะ เน้นๆเรื่องความรักเลยนะคะโอ้ คือเราออกคลิป ดวงภาพรวมนะคะ งานเงินความรักสุขภาพต่างๆนะคะออกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปดูได้นะคะแต่ถ้าเรื่องความรักเน้นๆในคลิปนี้เลยค่ะเราจะมาเจาะลึกกันเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเนาะ ดีใจมีโอกาสอัดคลิปดวงความรักให้นะคะเป็นพิเศษนะคือตรงนี้เนี่ยต้องระวังไพ่ไม้กวาดกับไพ่บ้านนะคะ home and เนี่ยมาด้วยกันคือมันไม่ค่อยดี เรื่องความขัดแย้งในครอบครัวในความสัมพันธ์ สามีภรรยาเรื่องทะเลาะกันเรื่องของการ หย่าร้างหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ ตกลงจะเซ็นใบหย่าหรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ ทะเลาะกันถึงขั้นที่ว่าคิดว่าจะแยกบ้านกันอยู่แยกห้องนอนแยกอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมากหรือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนรักไม่ยุติธรรมหรือไม่เข้าใจเรา ตรงนี้เราต้องการให้เขาฟังเรา opinion หรือความคิดเห็นต่างๆของเราด้วยนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้ยินที่เราพูดหรือเราคุยกันคนละเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะมีปัญหานะคะหรืออุปสรรคเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ และเป็นต้นเหตุทำให้เราอยากจะตัดสินใจ ยุติบางอย่าง นะคะ ต้องระวังค่ะทะเลาะกับแฟนโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ดาวพุธยังเดินถอยหลังอยู่ Mercury Retrograde นะคะตั้งแต่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาถึง 15 ธันวาคมนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นในความสัมพันธ์อยู่ดีๆก็เลิกกันแฟนเดินมาขอเลิกหรือว่ามีเรื่องบาดหมางใจผิดใจกันอย่างไม่คาดว่าจะต้องทะเลาะกันนะคะ มาดูกันค่ะ Six of Wands The Moon หลายคนยังเศร้านะคะ เพราะว่า ไปนึกถึงเรื่องเก่าๆที่อาจจะมีความหลังนะคะ กับใครบางคนนะคะ โดยเฉพาะคนธาตุน้ำอย่างราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ The Chariot รถม้ามาแล้ว The Emperor อ่าฮะ Ooh Judgment คือสถานการณ์มันดูหมิ่นเหม่ <coughs> มากๆเลย ในแง่มุมของความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเหมือนกับว่า ต้องคุยกันให้ดี ตกลงกันให้ได้แล้วก็แฟร์ นะคะ แฟร์กับคนรักให้มากๆนะ อย่าคิดถึงแต่ว่าเราจะได้อะไรนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ 1 2 3 4 ให้คิดด้วยว่าคนรักเนี่ยเขาอยากได้อะไร เพราะว่าอันนี้เนี่ยหรืออาจจะสลับกันก็ได้ energy is fluid พลังงานสลับได้นะคะ คือตรงนี้อาจารย์ว่าใครบางคนเขารู้สึกว่าเราไม่แฟร์กับเขาหรือเรารู้สึกว่าเขาไม่แฟร์กับเราก็ได้นะ เป็นความผิดหวังนะคะ ของความอารมณ์ความรู้สึกใครบางคนที่เกี่ยวข้องอยู่ตอนนี้ อาจจะมีเรื่องของลูกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากมีลูก บางคนอาจจะอยากมี แต่มันไม่เหมือนกันกับสิ่งที่คนรักของเราต้องการนะคะ ความสัมพันธ์เกิดเป็นความบาดหมาง เกิดเป็นความขุ่นเคืองใจนะคะ หรือเป็นอะไรๆที่เรียกได้ว่าเรา ก็ต้องเจอกันน่ะ หาอะไรที่มาพบกันคนละครึ่งทาง ความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามาข้องเกี่ยวมันไม่ดีอยู่แล้วค่ะ คือตอนนี้มันมีเรื่องของคนอื่นพยายามจะเข้ามาแทรกแซง interfering ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราครอบครัวเราหรือเพื่อนเขาครอบครัวเขา หรือมือที่สามนะคะ ตอนนี้คือเรื่องมัน ยุ่งยากเพราะคนอื่น ความสัมพันธ์จบไม่สวยเลยอะ ทะเลาะกันหนักมากหรือบาดหมางใจกันหนักมากโดยที่ไม่จำเป็นเลย เข้าใจกันผิดทั้งนั้นนะคะ ต้องกลับมาคุยแล้วแหละ เพราะว่าตรงนี้ มันคือการที่เรามาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันใหม่ ถ้าเรายังอยาก แต่ถ้าเราบอกไม่เอาแล้วเราจะปล่อยผ่านนะคะ เราก็ เลิกไปก็เสียคนดีๆไปหนึ่งคน หรือเขาก็เสียเราไป เขาก็เสียคนดีๆไปหนึ่งคนอย่างนี้ก็ได้ คือมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะต้องมีปัญหาแต่ก็มี เบื้องบนเนี่ยเขาอาจจะอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้แหละ เพราะว่าต้องการให้เราเนี่ยไปเจอใครบางคนที่ถูกต้อง ตรงกับสิ่งที่เราปรารถนามากกว่า นะคะ <laughs> อาจารย์รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไปหวนรำลึกถึงคนเก่าเยอะเนื่องจาก Mercury Retrograde ด้วย ถึงตอนนี้อาจารย์ว่าใครบางคนน่าจะคิดถึงเราหนักมากแต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวเราเองที่ต้องการที่จะไปละเป็นอิสระละหรือเจอคนใหม่ละ แต่เราจะนึกถึงคนคนนั้นตลอดเวลานะคะ นึกถึงเขาตลอดเวลาเลย ถามว่าเขานึกถึงเราไหมอาจารย์ว่าเขาก็นึกถึงเราตลอด แถมอาจารย์ว่าคือเราเนี่ยเป็นคนที่เป็น best relationship สำหรับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดที่เขาเคยมีมา เป็นคนที่เขารักมากหรือเขารู้สึกว่า เขายอมเราทุกอย่าง สลับกันได้นะ แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์ว่าตอนนี้มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้เราเองผิดหวังมากเกี่ยวกับเขาคนนั้นแล้วเขาก็ผิดหวังในตัวเราเหมือนกันแต่มันย้อนเวลากลับไปเอาอะไรกลับคืนมาไม่ได้แล้วความสัมพันธ์นี้มันแตกออกไปแล้วจากความเข้าใจผิด และการยุแยง ตะแคงรั่วจากคนรอบๆตัวมีคนที่ไม่อยากให้คุณได้ลงเอย มีคนที่เหมือนกับต้องการเห็นคุณเลิกกันนะคะ เราอย่าอะไรอาวรณ์นักเลยเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้อะไรที่มัน ตายไปแล้วฟื้นคืนชีพ อันนี้เป็นความจริงนะสัจธรรมแต่ว่าที่เราเป็นอยู่คือเราเสียใจ ได้ค่ะแต่เราต้องมีสตินะคะ อย่าขาดสติ ตรงนี้อาจารย์ว่ามีคนที่ยุแยงตะแคงรั่วเนี่ยมันดีใจมากเลยดูสิมันถือดาบแทงไปที่รังผึ้งผึ้งแตกรังฮือเนี่ย ไอเนี่ยมันต้องการให้ครอบครัวเขา แตกแยกหรือว่าให้เขาเลิกกันหรือว่า มันอิจฉาเปล่าเนี่ยอาจารย์ไม่รู้นะแต่ว่าดูแล้วมันต้องมีอะไรที่ทำให้คนคนนี้ ต้องเข้ามามีบทบาทกับความสัมพันธ์ของพวกคุณเพราะว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่า นะคะคือเขากลัวเราจะได้ดีกว่าเขา คนคนนี้เหมือนหวังเงินมรดกหรือหวังสมบัติด้วยนะคะหรือว่าหวังอะไรบางอย่างอาจจะเป็น ลูก ของ เมียเก่าเขาหรือว่าลูกของสามีเก่าอาจารย์ไม่รู้อะแต่ว่ามันดูแล้วมันวุ่นวายมากเลยหรือเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแฟนเพื่อนของแฟนเราหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คนคนนี้เหมือนกับผูกใจเจ็บเรามานานหรือเป็นคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราแต่ช่างมันเถอะอาจารย์ว่าเราไปเริ่มต้นใหม่เราเจอคนที่ดีกว่ามากแล้วอะ ถูกต้องตรงกันกับสิ่งที่เราร้องขอหรืออธิษฐานจิตมาตลอด พวกตัวที่ไม่ดีเนี่ยมันต้องไปแล้วค่ะ ถึงตรงนี้เราอย่าไปนึกถึงอดีตเยอะมันทำให้เราไม่ไปข้างหน้านะเนี่ยเราไม่ move on เพราะเรื่องนี้แหละ เราติดอยู่กับที่ stuck energy ทั้งที่เรามีโอกาสเจอคนที่เขามาจากทางไกลเป็นคนต่างชาติหรือคนที่เขา ประสบความสำเร็จในชีวิตมาดีมากแล้วอะ เหมาะกับเราทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะคือคนคนนี้เขาดูคิดถึงเรา แต่อาจารย์รู้สึกว่าเราอะไปคิดถึงคนอื่น ตอนนี้หลายคนเนี่ยตัวอยู่กับคนนึงแต่ใจไปนึกถึงแต่อีกคนนึง เพราะเราผูกพันใจเรากับอีกคนนึงมากกว่าหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นลักษณะ เบื้องบนที่เขากำหนดมาแล้วไพ่พระมาคือเหมือนกับเขาไม่อยากให้เราหลงผิดเลือกคนผิดหรือไปติดอยู่ในบ่วงกรรมเจอเจ้ากรรมนายเวรอีกรอบ คือเราให้โอกาสคนคนนี้หลายครั้งนะคะ แต่ไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ครั้งเนี่ยมันไม่เคย work เลย มันไม่เคย work เลย แล้วเสียงอาจารย์เนี่ยเหมือนมันก้องกังวานอยู่ในหัวพวกเรามาเนี่ยคือเหมือนกับ อาจารย์ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนจากอดีตชาติคุณน่ะ และเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากเขาเป็นคนที่คุณไม่เคยสลัดเขาออกจากหัวได้เลยสักที ใช่ไหม พูด อาจารย์ว่าคนคนนี้เขาต้องมีอะไรบางอย่างที่พัวพันกับคุณมาตั้งแต่อดีตชาติอย่างแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้ชีวิตคุณกำลังจะสร้างครอบครัวกำลังจะมีความสุขกับคนปัจจุบันหรือว่ากำลังจะได้เจอคนใหม่หรือคนรักเก่าเราเนี่ยแหละที่เขาไปเจอคนใหม่กำลังจะแต่งงานนะคะ ถึงจุดนี้อาจารย์ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่า คนเดิมๆอะ ที่ทำให้เราผิดหวัง เราไปไกลเกินกว่าที่จะย้อนกลับไปหาเขาแล้วค่ะ สถานการณ์ในชีวิตเรามันดีกว่าที่เราคิดแล้วก็มีอะไรที่เหมือนกับ เรารอมานานอะ คนที่เขาแฟร์กับเราคนที่เขาพอดีกันคนที่เขาส่งเสริมเราเข้าใจเรา หัวเราะในมุกตลกเรา คุยกับเรารู้เรื่อง ตรงนี้อาจารย์ว่าเรากับคนนั้นเขาไม่ค่อยคุยกันหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร miscommunication เยอะมากหรือไม่ก็ not willing to communicate คือไม่ เต็มใจที่จะเจรจาเลยคือไม่คุย เลือกที่จะเงียบเงียบกันหายหายกันไป ต้องให้โทรตาม โทรมาถามว่าจะเอายังไง โมโหแล้วนะแต่คือพอดูเขาตอบเราเรายิ่งโมโห แต่คือตอนนี้อาจารย์ว่าเราไปไกลแล้วแหละเราไม่อยากอยู่แล้วเรา พอแล้ว แล้วคือทุกอย่างเกี่ยวกับเขามันเหมือนเป็น flashback กลับมาในความทรงจำเราบ่อยครั้งมากเลยอะบางทีเราเห็นเขาร้องไห้ บางทีเราเห็นเขาเสียใจคิดถึงเราอยู่อย่างเงี้ย เขาอาจจะเห็นเราแบบนั้นด้วยก็ได้ มันเหมือนกระจกส่องหากัน ความรักครั้งนี้มันเศร้ามากเลยค่ะ ท่าทางจะเป็น Twin Flames แต่ว่าไม่ได้ลงเอย Twin Flame ไม่จำเป็นต้องลงเอยกันเสมอไปหรอกนะ อาจารย์ว่าต้องมีอะไรบางอย่างอะที่ทำให้คุณสองคนแตกจากกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมีคนที่ยังตัดใจไม่ได้จากความสัมพันธ์นี้และยังเฝ้ารอการติดต่อมา อาจจะเป็นตัวเราหรือเขาด้วย แต่เหตุผลหนึ่งที่ว่าคุณไม่ควรกลับไปหาก็คือ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ในสิ่งที่เขาคิด คุณกับเขาเนี่ย ต่อให้มานั่งคุยกันน่ะ คุณก็ไม่สามารถหาข้อสรุปกันได้ในเรื่องของความต้องการเพราะคุณต้องการคนละอย่างกัน want different thing คิดไม่เหมือนกันหลายเรื่อง มันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน you're not on the same page ค่ะ เราอยู่กันคนละหน้าเลยแต่ทีนี้เนี่ยตัวเราเองก็มีโอกาสเจอคนใหม่ที่เหมือนกับหลังจากที่เราได้อยู่คนเดียว พักฟื้นอารมณ์จิตใจความรู้สึก แล้วเราก็เจอคนใหม่พร้อมกับเราตั้งความหวังแล้วว่าเราอยากจะ มีความรักที่ดี มีคนที่เขารักเราแคร์เราจริงๆอ่ะ ดีกว่าคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่ ฆ่าเราด้วยมือเขาเองอ่ะคืออันนี้เปรียบเปยเฉยๆนะไม่ใช่พูดจริงๆนะคะ คือยกตัวอย่างเหมือนกับ คนที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดมากๆคนที่ทำให้เราต้องเสียใจอ่ะ และเขาเป็นคนที่เรารักที่สุด เราก็คิดว่าเขารักเราเรานึกว่าเขารักเราแต่จริงๆเขาไม่ได้รักเราอย่างนั้นไง เรารักเขามากกว่าเขาไล่เราไปจากชีวิตเขาแบบ ไม่ใยดีเย็นชากับเรามากวันที่เขาไปเขาออกตัวล้อฟรีเลยนะ วันนี้ถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยเราบอกเราขอคิดดูก่อน นะคะ คือพอเรานึกย้อนกลับไปเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับคำพูดการกระทำหรืออะไรก็ตามที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราหมดคุณค่า เหมือนมันน่าผิดหวังมากในสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆและเราพยายามจะติดต่อพยายามจะขอคุยขอเจรจาแต่เขาไม่เปิดโอกาสนั้นให้เราเลยณเวลานั้น แล้วตอนนี้จะมาเล้าหรือหาอะไรเนี่ยเห็นไหม จะมาอยากพูดคุยอยากเปิดใจเปิดอกคุย เราไม่คุยแล้วค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราให้โอกาสเยอะแล้วแล้วตอนมีเวลามีโอกาสเขาไม่ได้ใช้อย่างรู้คุณค่า ถ้าใครที่คิดว่ายังให้โอกาสได้ก็ลองดูแต่ว่าตอนนี้ไพ่แนะนำเรื่องของการลองเปิดใจ ฟังเขาก็ได้หรือจะเปิดใจดูคนใหม่ไปเลยถ้าเราเลิกกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เคลียร์ตัวเองออกมาเพราะว่าถ้าเรามีแรงปรารถนาอะไรอยู่เราอยากจะสุขสมหวังอ่ะแต่เขาไม่ทำให้เราหรือเขาไม่ willing ไม่เต็มใจจะช่วยเหลือเราอันเนี้ย ก็ถือว่าเขาเป็นแค่ตัวหลอกคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราไปเจอคนที่ถูกต้องเหมาะสมไปลงเอยกับคนของเราดีกว่าคนที่จะสร้างครอบครัวสร้างฐานะไปกับเรา คนที่เขาซีเรียสจริงจังและเขามองหาอะไรที่เป็นระยะยาวกับเราด้วย คนที่เขาบอกรักเรา ที่มันมาจากใจอะค่ะ ไม่ใช่คำพูดที่ ต้องพูดแต่เป็นคำพูดที่เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วเขาพูดมันออกมาไง อาจารย์ว่าคนคนนี้เขาต้องร้องไห้หนักมากเลยอะ เพราะเขาคิดถึงเรามาก แต่ว่า ตัวเราคือไปไกลแบบ กูไม่กลับแล้วอะคือเราไม่เอา เรารู้สึกว่าถ้าเหลือผู้ชายแค่คนเดียวหรือผู้หญิงแค่คนเดียวในโลกเนี่ยเราก็ไม่เอาเขาอะ คือตรงนี้มันวุ่นวายมากเลยที่เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ ใครทำอะไรไว้เนี่ยย่อมเป็นไปตามกรรมใครที่มายุแหย่ ให้คุณกับแฟนคุณต้องเลิกกันเนี่ยไอเนี่ย โดนคนแรกเลย ตัวเขาอะก็จะต้องรับกรรมเหมือนกันนะคะ คือคิดว่าน่าจะมีเหตุผลที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้ลงเอยกันในชาตินี้ แม้ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ตามแต่อันนี้คือมัน close chapter มันไม่ใช่ close chapter อย่างเดียวไม่ได้ปิดแค่บทนั้นบทเดียวมันปิดทั้งเล่มหนังสือเลย the entire book ปิดทั้งเล่มค่ะ ไปต่อไม่ได้ เขาทำตัวแบบนี้คุณจะไปต่อกับเขาได้ยังไงอะ คุณต้องการคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เติบโตเต็มวัยคนที่รู้ตัวว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะ ไม่ใช่คนที่เอาแต่ได้หรือคิดถึงแต่ตัวเองคุณต้องการคนที่เขาอุปการะเลี้ยงดูฉันสามีภรรยาหรือว่าคนที่เขา จะอยู่กับเราไปจนแก่คนที่เขาเห็นอนาคตร่วมกันกับเราในแบบที่เราเห็นกับเขา คนคนนี้ไม่ทำให้คุณเสียเวลาชีวิต เท่ากับคนที่คุณเคยเจอแน่นอน ถ้าเทียบกันดีกว่ามากๆประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะรักนะคะทุกคนคิดถึงมากค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ค่ะตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะดูดวงรายปีนะคะประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะตอนนี้ก็เปิดรับจองแล้วนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดแพ็กเกจดวงรายปีเข้ามาได้ค่ะก็จะเป็นแพ็กเกจแยกออกมานะคะต่างหากจากดูดวงส่วนตัวแบบปกตินะคะ เพราะว่าวิธีการรูปแบบก็ไม่เหมือนกันนะคะเราก็จะโฟกัสในภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวการพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวขึ้นมาให้เราพูดถึงกันนะคะในเวลานั้นนะคะก็ จะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะก็จะมีส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลักนะคะหรือเป็นไพ่เทโรนะคะแล้วก็เป็นช่วงโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะที่เราจะอ่านชาร์ตนะคะแล้วก็ พูดถึงเรื่องของไพ่นางฟ้านะคะหรือไพ่ Oracle เพื่อขอคำแนะนำนะก็ไม่ได้อ่านทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะอ่านเป็นภาพรวมของทั้งปีแล้วก็พูดถึงดึงช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์เด่นๆมาว่าช่วงไหนควรที่จะ ระมัดระวังหลีกเลี่ยงไม่ทำอะไรหรือว่าอะไรที่จะเตือนกันนะคะแล้วก็ช่วงไหนที่ควรที่จะลุยกอบโกยตักตวงลงมือทำเราจะเรียกว่าช่วงนาทีทองนะคะก็จะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีหนึ่งโดยใช้เหตุเนาะเวลามีค่านะคะแต่ละปีถ้าเรารู้ว่าช่วงไหนที่โดดเด่นที่เราควรลงมือทำอะไรลุยอะไรเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าหรือพลาดโอกาสดีๆไปนะคะโอเคก็ยังไงสอบถามรายละเอียดของดวงรายปีกันได้ที่ LINE ID ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และเรื่องของสร้อยข้อมือนะคะมีคนถามมาเยอะมากตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่า มีข่าวดีจะบอกกำลังจะเปิดแล้วนะคะกำลังจะ reopen หรือกลับมาเปิดแล้วนะคะในช่วง ประมาณเดือนธันวาคมนี้แหละ นะกำลังเร่งจัดการให้ทุกอย่าง ลงตัวเรียบร้อยก่อนนะคะก็ยังไงแล้วเนี่ย สอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันนะคะที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้แหละค่ะนะคะก็จะมีแบบใหม่ๆสวยๆเข้ามาเยอะมากนะคะเป็นการ restock เลยแล้วก็เรื่องของ ศาสตร์ตัวเลขนะคะเกี่ยวกับ ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะบ้านเลขที่นะชื่อมงคลทั้งชื่อธุรกิจนะคะแล้วก็ชื่อตัวเราเองชื่อลูกชื่อส่วนตัวที่เราใช้กันเนี่ยแหละค่ะ นะคะสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็คือให้อาจารย์คำนวณให้เฉพาะดวงของบุคคลเลยนะคะอันไหนเหมาะอันไหนดีสำหรับเรานะคะถ้า ฤกษ์มงคลด้วยค่ะใครที่รู้สึกว่าติดติดขัดขัดทำอะไรแล้วมันมีปัญหาเยอะ นะคะ ทำแก้ไขตรงไหนแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีเนี่ยมาดูกันได้นะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันขัดดวงอยู่หรือเปล่าในตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอยู่นะคะแล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ว่า ควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนนะคะบางทีเนี่ยก็มาดูดวงกันได้นะคะถ้าอาจารย์คุยกันเบื้องต้นแล้วควรเปลี่ยนก็ นะสามารถที่จะ ดูนะคะว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีล่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเรื่องของศาสตร์ตัวเลขที่บอกไปเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หรือว่าเรื่องของชื่อนะคะเอาล่ะใครที่จะเปิดบริษัทใหม่ก็อย่าลืมตั้งชื่อกับดูฤกษ์นะคะหรือลงเสาเอกสร้างบ้านสร้างตึกนะคะหรือเป็นการแต่งงานนะคะหรือฤกษ์คลอดบุตรนะคะก็เรียกได้ว่าสำคัญมากๆคือ มันเป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะถ้าเราเริ่มมาดีเนี่ยมันเหมือนเรากลัดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็ถือว่ามีเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนเป็นสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลที่ เราอยากได้เชื้อเชิญเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วส่วนใครที่ อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของลายเซ็นนะคะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ใครที่ยังทุกข์ใจนะคะนอนไม่หลับหรือมีภาวะเครียดนะคะวิตกกังวลนะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังได้ตลอดเลยนะก็เป็นกำลังใจให้ขอให้หายทุกข์หายโศกแล้วก็ดีวันดีคืนนะคะ ใครที่ ตอนนี้ก็จะไปเที่ยวนะเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลนะคะก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ไปไหนก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ Happy Holidays ด้วยนะคะ Happy Holidays สำหรับทุกๆคนเลยนะคะก็กราบ ขอพรนะคะให้กับพวกเรานะทั้งที่เพิ่งจะเคยเข้ามาครั้งแรกหรือติดตามอาจารย์มานานหรือติดตามมาได้สักพักนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ณที่นี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะในปีใหม่ปีพุทธศักราช 2568 นี้ นะคะและขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสำเร็จนะคะแล้วก็ความร่ำรวยมั่งมีเงินทองทรัพย์สมบัติมากนะคะชีวิตสุขสบายนะเต็มไปด้วยโภคทรัพย์สติปัญญาดีแตกฉานนะคะแล้วก็ขอให้เป็นคนที่ เรียกได้ว่ามีความสุขกายสบายใจสดชื่นเบิกบานแจ่มใสทุกเมื่อเชื่อวันนะคะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าคุ้มครองดวงชะตานะคะไปทุกหนแห่งนะแล้วก็ขอให้ ได้รับพรดีๆนะคะ ความตั้งใจความมานะทำมาหากินด้วยความวิริยะอุตสาหะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยแคล้วคลาดทุกการเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เป็นที่รักแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้ว <laughs> นะคะอยากให้พรดีๆนะกับพวกเรานะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็บอกลาปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความสุขกันทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ อยากให้ติดตามและอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกไปนานๆเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ได้อ่านดวงให้กับพวกเรานะคะ มาตลอดทั้งปีนะคะ เป็นระยะเวลาหลายปีแล้วด้วย แล้วก็ มีความสุขค่ะ ดีใจมาก ก็อยากให้ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพจ Facebook แล้วก็ YouTube อันนี้ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless นะคะ YouTube ก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปดีๆออกมาใหม่ๆเนี่ยจะได้เห็นนะคะ และเพจ Facebook อาจารย์ก็ เข้าไปกดไลค์ด้วยเพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีการแจ้งข่าวสารเยอะมากค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญในด้านของโหราศาสตร์นะคะ ดวงดาวแล้วก็เรื่องของอะไรดีๆที่เป็นสายมูอย่าพลาดนะคะ เรื่องของการไปไหว้พระหรือบทสวดที่เวลาไปไหว้ที่ไหนมาเนี่ยอาจารย์จะแนะนำบทสวดอะไรนะคะ ก็ยกมาเฉพาะที่คิดว่าดีๆนะคะ แล้วก็สำคัญนะ อย่างไรก็เข้าไปกดสาระดีๆ ดูสาระดีๆได้นะคะ ก็มีบทขอขมากรรม ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรอาจารย์พินไว้หรือปักหมุดไว้อันแรกเลยเป็นตัวอักษรนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันไม่ดีมากๆ ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนนะ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร จะทำอะไรทำความดีทำสิ่งที่ดีมีศีลธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราคิดดีคิดชอบนะคะ ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะคะ แล้วก็อยากบอกรักทุกคนเลยนะคะ รักมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงแล้วเนี่ย Merry Christmas and Happy New Year และ Happy Holidays ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ